ครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่น นี่เลยซอฟต์แวร์ฮาโลวีนนะครับ ซอฟต์แวร์ฮาโลวีนนะครับ ผมจะมา เล่น map ผมจะมาเล่น ซอฟต์แวร์ฮาโลวีนนะครับ นะ ผม นะครับถ้าใครไม่ได้ยินนะครับผมจะพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมจะพูดดังๆอีกครั้งได้นะครับ ผมจะมาเล่นซอฟต์แวร์ฮาโลวีนให้ดูนะครับ ซอฟต์แวร์ฮาโลวีนนี่ นะครับที่ ไม่มีใครรู้นะครับ ก็ คุณอยากได้ตัวแบบของคุณแค่ให้ล็อกอินนะครับ ล็อกอิน คุณต้องกรอกเบอร์และรหัสผ่าน Facebook นะครับ กรอกเบอร์หรืออีเมลก็ได้นะครับ แล้วก็ตามด้วย รหัส Facebook นะครับ นั่นแหละผม ทำ เพราะผมเพิ่งเปลี่ยนสีใหม่นะครับ โอเคได้ผีตัวที่สอง C O Go โอเค ไปกันเลย ไป นะครับ เอาแล้วที่เด็ดเน้นหางนี้ โอ้ my god เฮ้ยวิเชีย พี่เคยเห็นอะไรนั่นที่มันอยู่ข้างบน บนหลังคาที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี้ย ผมว่าผมเห็นเหมือนอะไรสักอย่าง มันเป็นอุปกรณ์อะไรเนี่ย ไม่รู้เลยว่าจะเอาอันไหนดี มันเพียบเลย โอเคเก็บผี โอ้ my god ไม่เป็นไร จริง เฮ้ยได้ของขวัญแล้ว บินกันเลย ผมตายเมื่อไหร่ ครั้งนี้ผมจะไม่ชุบชีวิตเลยนะ ถ้าตอนนี้ผมตายเมื่อไหร่ผมจะ เลิกอัดคลิปเลย ไม่กอด ผมนึกว่าผมจะ นั่งเสร็จนะครับโอเคจบผมบอกแล้ว เฮ้ยยัง สเก็ตบอร์ด99นี่นะ โอเค โอ้ my god อะไรล่ะ ไม่ใช่ผมไม่ใช่สายเหรอ ผมเอาอีกตาหนึ่งดีกว่า พลังงานเขาที่เขาวิ่งได้ก็ 9,000 กว่านะครับ วันนี้แหละผมจะทำเป็นภาพร้อนนะครับ คุณจะได้เจอกัน ครับ โอ้ my god โอ้เยี่ยม
โอ้ย
ไม่โอ้
ทำไมมันไม่มีความสุขก็หรอก ไม่ใช่หรอกมัน
โอเค ผมจะ เก็บ ผมจะทำเป็นภาพร้อนวันนี้แหละผมจะทำให้ได้มากกว่าพวกเขา เขาพันตั้ง 9,000 เชียว ผมจะ9,000 ให้ได้เลย
ไปทำให้น้องด้วยนะมดนะเพิ่งซื้อเมื่อวานนะ ได้สักเดือนก่อน
คุณเห็นแล้วนะเมื่อกี้นี้
เอ๊ะจะเล่นน่ะ ตัวโหอะไรอ่ะ
นะครับ
แกใช้ตัวนี้แล้วมันดีไหม แกไม่อยากต้องได้
นะครับ นี่เลยโอ้ my god ของขวัญ โอเค ผมจะหลบหลีกรถไฟให้ได้ทุกคันเลยเดี๋ยว ผมจะมากกว่าผมจะเป็นที่หนึ่งให้ได้เลย ผมวิ่งได้ตั้ง 9,000 กว่าเนี่ย ผมจะต้องวิ่งให้ได้ 9,000 กว่าเหมือนกัน ผมจะไม่ยอมแพ้ นี่โดดมาหมดเลยตังไปที่อยู่เย่
ขอยืมโทรศัพท์หน่อย
เย่ เย่ โอเคครับ 6,000 กว่าแล้ว โห ที่ไปที่ไหนก็เจอแต่ถังนั้นเนี่ย
อืม
มันเร็วมากเลยนะเนี่ย โอ้ my god
ฉันยังเคยเล่นเร็วแบบว่าเก็บตังค์ไม่ทันเก็บทุกอย่างเกือบไม่ทันมันเร็วเกิน
นะครับ 7,000 กว่าแล้วนะครับที่พวกเราดูนั่นมันเท่าไหร่เนี่ยเยอะ
แกได้อะไร
เยอะ นะครับ ย่อ ย่อ
แม่มันตัวท่วม
นะครับ โอเค ได้ โอ้ my god
โอ้
ชุบชีวิตดีๆ
นี่แกเหลือกี่ครั้งแล้วเนี่ย
ผม 19นะครับผมจะมากกว่าเขาให้ได้
โอ้ตาย
เออ
สม
ผมจะมากกว่าเขาให้ได้เลยแหละผมจะทำให้ได้ตั้ง10,000เลย
11,000ใครจะไปทำไหว
โอเค
อุ้ย
ผมลืมเก็บของขวัญ
โอ้
โอเคผมยอม
มาดูเหรอ ดูแบบใครไลน์มาแล้ว
โอ
เด็กเจ
้ แกไม่เคยโชคดีเลย
นะครับ แต่ตอนนี้ผม
จับหน้า
จะ โอเคตั้ง10,000 10,000กว่าเชียว ดูดิผมจะไปเช็คว่าใครได้ที่หนึ่ง ว้าว
มาดูที่เจนเด็กเล่นพวกของ
<laughs> ผมต้องแซงคนที่ได้ 9,000 กว่านะ อีโยซอมบี้ คนเดียวเอง ซอมบี้ยังกี่ตัว อีน่ากลัวจึงเลย โอเคครับ กำลังได้กุญแจ2อันเชียว
วัดทิพย์สุคนธาราม ห้วยกระเจ้ามั้ง
โอ้ อีกแล้ว นะครับ โอเค
พ่อแม่
นะครับ
ครู
ดูดิ
ลูก
ดาวโทโบโอ้เยี่ยม แค่นี้พอแล้วนะครับขอบคุณครับ